สวัสดีครับ เนื่องในวโรกาส 50 ปีคณะแพทย์วันนี้ Robotic Challenge นะครับ เราจะมาดูว่าในกลุ่มคนที่ไม่เคยผ่าตัดเลย มาลองจับ robot เนี่ยจะสามารถเล่นซิมของ robot ได้หรือไม่
พี่คิดว่าไม่ได้เพราะเขาไม่รู้จัก step ไม่รู้จักเครื่องไม้เครื่องมือแล้วมันจะทำได้ยังไงอ่ะเพราะมันต้องใช้หลักการเครื่องมือของแลบอ่ะ
หุ่นยนต์ปี 5 <laughs> ไม่น่าจะได้ไหมอ่ะ โอ้โห แบบขนาดแค่เย็บแผลหรือว่า ไม่น่าจะได้อ่ะ คือ skill ต้องระดับหนึ่งเลยนะ ต้องแบบว่ารู้ว่ามิติยังไง
ไม่มีทางทำได้ครับ ยากเกินครับพี่น้องเย็บแผลได้ก็เก่งแล้วครับ
ไม่มีทางทำได้แน่นอนครับ ขนาดเย็บแผลน้องยังทำได้ไม่คล่องเลยครับ
น่าจะยากนะครับ เพราะมันดูใช้ hand skill ค่อนข้างเยอะครับผม
เรามาดูนะครับว่าวันนี้เราอยู่กับใครบ้างครับ เชิญแนะนำตัวครับ
ครับ เป็นนักศึกษาแพทย์ปี 5 นะครับ ชื่อเบสนะครับ
ชื่ออุ้ยอยู่ปี 5 เหมือนกันครับ
ชื่อเพชรอยู่ปี 5 ครับ
ชื่อแบงค์อยู่ปี 5 เหมือนกันครับ
และแน่นอนครับว่านสพปี 5 นี้ไม่เคยผ่าตัดอะไรมาก่อนครับ ในการผ่าตัด robot เนี่ยมันใช้ learning curve ที่สั้นและง่ายกว่าจริงหรือไม่ครับ ตอนนี้น้องทุกคนนะครับยังไม่รู้นะครับว่าตัวเองจะได้ทำอะไรนะครับ เราจะให้น้องมาจับฉลากดูว่าเราจะได้ทำด่านไหน แล้วเราไปดูกันว่าน้องจะทำได้หรือไม่ครับ
โอเค ถือว่าเป็นผู้โชคดีแล้วกัน
ได้
ได้มาลองจับ robot นะ อ่ะเดี๋ยวลองนั่งดูในคอนโซลนะ
น้องอุ้ยรู้ไหมครับว่าโรงพยาบาลเรามีหุ่นยนต์ผ่าตัด
รู้ครับ
แล้วเคยเห็นไหมครับ
เคยแล้วครับ
แล้วน้องคิดว่าน้องจะทำได้ไหมครับ
ทำได้แน่นอนครับ เกมแรกเกมคลัสครับ
แค่คนแรก ก็ task เต็มร้อยแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราลองไปดูคนอื่นๆต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับนี่สวัสดีครับน้องแบงค์ น้องคิดว่าน้องจะใช้เครื่องนี้ได้ไหมครับ
ก็น่าจะพอได้นะครับ
แล้วน้องรู้ไหมครับว่าราคามัน130 ล้าน
โอ้ ยมาเรียนสัตว์เลยสมัครใบสมัครเอามาเลย เยี่ยมมากโอ้โห ผ่านไป2 คนแล้วนะ2 ครั้งเองเต็มร้อยเลย
ครับน้องเบสคิดว่าน้องเบสจะได้ challenge อะไรครับวันนี้
ยังไม่รู้เลยครับว่าเป็น challenge อะไรบ้าง
แล้วคิดว่าจะทำได้ไหมครับ
ก็กลัวๆอยู่ครับประมาณสัก น่าจะไม่ยากมากอาจจะประมาณ ลอง 2-3 ครั้งน่าจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่พี่รับรองว่าทำได้แน่นอนครับ
เฮ้ยครั้งแรกเก่งมากเลยอ่ะ เฮ้ย
ยากอ่ะ
เฮ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ยากมากครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้เรียนคัดมาก่อนตอนที่แบบโยงขึ้นด้านบนมันอาจจะติดอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วตอนแรกตอนก่อนที่จะทำกับตอนเนี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าง่ายกว่าที่คิด
แล้วคิดว่าถ้าทำอีกครั้งอะเป็นไง
ก็น่าจะคะแนนน่าจะประมาณ70ได้ถ้าคิดไว้ครับ
น้องเพชรถ้าสมมติว่าน้องจะได้ขับ
สวัสดีครับ
robot เนี่ยน้องคิดว่ามันน้องกำลังจะทำอะไรครับตอนนี้
ถ้าดูจากภายนอกเครื่องหนึ่งคิดว่าเหมือนเล่นเกมครับพี่โกกัน
เราเล่นเกมมาบ่อยไหมครับ
ใช่ก็ค่อนข้างบ่อยครับเกมตู้ arcade สมัยก่อนตามห้างน่าจะคล้ายๆกันครับ
ผมว่าน้องเขาทำได้แน่นอนเลยครับ
เป็นไงบ้างครั้งแรกจับ
ตื่นเต้นครับอาจารย์
เป็นไงคือจับก่อนทำกับตอนที่ได้ทำ
ตอนแรกดูเหมือน แต่ตอนแรกของเกมนี้ดูมันก็ดูเหมือนยากแล้วครับแต่ไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้ครับ
สำหรับใครที่สนใจการผ่าตัด robotic มากกว่านี้นะครับอย่าลืมติดตามที่งานประชุมประจำปีคณะ แพทย์ คณะแพทย์ครั้งที่ 37 ครั้งที่ 37 ที่ห้องเกษมห้องเกษมวันที่ 4 วันที่ 4 เดือนสิงหาเดือนสิงหาเวลา 10 โมงเวลา 10 โมงแล้วเจอกันเฮ้